ลิซซี่ค่ะ
<laughs> มาพร้อมกับน้องลิแสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามามา อืม ป้านันจังมักบ่าว อืม ภาษากินเผ็ดก็กินบ่ได้จังมักบ่าว ลูกสาว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อเป็นพี่น้องปองไปสู้ขู่สุกคนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพอกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มามื้อนี้สาวปลามีแขกรับเชิญมาพร้อมลูกสาวจ้า น้องอะไร
ลิซซี่ค่ะ
<laughs> มาพร้อมกับน้องลิซี่เอากล้องขึ้นมาเห็นเธอล่ะ สาว เอาย้ำมาอีกเรื่องน้อยเนาะสาวปลาสิพามากินตำลาว กินกับกุ้ง กินกับปลาหมึกนางบอกว่ากินแต่กุ้งได้บ่นางว่าจังซี่ บ่ได้ละสาว เธอต้องกินส้มตำนำ
มันเผ็ดอ่ะ
มัน ปาดเถาปะนี่ก็ต้องกินเผ็ดได้นะสาว มาแสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามามา อืม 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 ไม่เห็น โต๊ะบ่ค่อยดีปานใด ถ้ามันบ่เห็นเธออีหลีเนี่ยมันนั่งราปากก็ได้นะ เออ นั่นแหละกินเลย เอาไหมปลาหมึก อยากไปกินบุฟเฟ่ต์เนาะ
อืม
ป๊าบ พี่น้องสาหร่าย กินเป็นบ่นี่สาหร่ายวากาเมะเนี่ย สาหร่ายแบบเขากินน้ำเนยอย่างแม่เธอ
อ๋อ
ฟาดลิซี่เธอสู้เพื่อแม่มากเลย ปกติลิซี่บอกเคยบอกกินเผ็ดเลย อืม เอาฟังหน่อยเจ๊มันบ่ค่อยเผ็ดปานใด ค่อยๆซื้อน้ำจิ้ม อืม ไปบ่จักมื้อ
ฮะ
ไปบ่จักมื้อ
มื้ออื่นไปเที่ยวระยอง
บุย ให้ฉันไปนำบ่
สามอาทิตย์
สำลาแม่อ๋องแซ่บแซ่บ สาวปลาว่าสิใส่บักพริกเพิ่ม แต่ว่า ย่านลูกสาวกินนำบ่ได้
ทำนี่ได้เผ็ดอยู่ติ
มันบ่สะใจ เอาน้องไปนำเด้อไปเที่ยวทะเล เอาไปบ่ล่ะ
เอาไปอ่ะเดี๋ยวเอาลงไป
เอาไปนำเด้อ เริ่มเผ็ดแล้วเด้อล่ะเธอ
ฮะ
ฉันเริ่มเผ็ดละ ไปเอาน้ำมาล้างเอา
ฮะ
ไปเอาน้ำมาล้างเอาค่ะเผ็ด
ยังก่อน
ไปเอาน้ำมาล้างเอาค่ะถ้าเผ็ด
ไม่เผ็ดค่ะ
โอ้ไม่เผ็ดโอเค อืม กุ้ง ที่ทำมาเผ็ดแห้ง
ตำทะเลหรือตำลาว
ตำลาวทะเล
หึ
ก็เอิ้นว่าจังไดตำลูกครึ่ง
ตำลูกครึ่ง
อืม
ปลาไปเอาน้ำก่อนนะ
ลูกสาวเผ็ด ของกินไปแล้วพี่น้องโอ้ยสาวปากอะ เป็นไข่อ่ะพี่น้องอยากกินหยังทรงลองเผ็ดๆมื้อนี้กินตำบักหุ่งครกที่สองละจ้ะ
มันเล็ก
สั่งแม่ออง บอกแม่ขอเผ็ดๆเลยเด้อจ้าเห็นปะ อยากทวง โอ้ย ตั้งแต่เป็นหวัดบ่เซาเป็นจักเทื่อ โอ้ย โตกระเดืองดังอยู่นั่นจ้ะ
แซ่บอีหลี
แซ่บบ่โซ
แซ่บ
ยังมาพี่มันยังเห็นกล่อง อืม มีแต่คนถามหาเธอ อู้เผ็ดอยู่แม่อองเผ็ดอยู่ อ่าเผ็ดน้ำหลัง กิน อืมบ่ค่อยถือกันเผ็ดปานใด เอาขึ้นมาละ อย่าไปจำอีกที่ละมันสิเผ็ดแห้ง
ฮะ
อย่าไปจำอีกตัวมันสิเผ็ดแห้ง
มันแซ่บ
เหรอ อืมแซ่บแล้วว่ะ
อืม
จะมาอื้อคือน้องสาวเธอแท้ สาวเป็นโน
แซ่บค่ะจ้า
อืม จ้าเหรอ
จ้าจ้า
ครับตัว
โหย
<laughs> อืม ผักอันนี้ขมนะจังหน่อยบ่กินหรอก กินเบิดเนี่ย อืมเดี๋ยว กิน <coughs> เบิดมือตัวเดียวนึง เผ็ดอยู่เนาะ
อืม
อือ
สู่ต่อเฮา
อือฉันกำลังเบิ่งลูกสาวกินฉันก็มีความสุขแล้ว เร็ว เผ็ดขนาดนั้นเลยหรือปานนั้นจังมักบ่าว อืม ภาษากินเผ็ดก็กินบ่ได้จังมักบ่าว ลูกสาว
<laughs>
ถ้าผู้บ่าวถ้าเห็นคลิปนี้อยากฝากบอกอีหยังเขา
งูหลัว
เอา <laughs> ชื่อว่าจังสัน เอาปลาหมึกอีกหนึ่งตัวกินให้หมดค่ะ
ไปบ่ไหวหรอกอ่ะไป
กิน ไอ้ปลาอิ่มแล้ว ไอ้ปลาเรือไว้เธอ ถ้าบ่กินนั่นแม่พักเกษตรเด้ โอ้ยบ่จัก
มันเหม็นมันเหม็นอ่ะ
บ่จักแนวมันตดเหม็นนั่นล่ะไปตดอัดหมู เลือดขึ้นอย่างนี้ อย่าจำอีกเถอะมันเผ็ด อืม สู้ นั่นคือสู้แต่ว่าปกตินางสิบ่กินเผ็ดเลย มื้อนี้สู้คัก ถ้าเก่งคัก สาว เอา เบิดแล้วบ่
แล้ว
เอาเอาละจ้าพี่น้องจ๋าลูกสาวกินเบิดแล้วทั้งเผ็ดทั้งโหบจ้า เอา
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เอาทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เอาละเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวปากะขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินเลยเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
กราบสวัสดีจ้า